ใครติดตามครูอยู่ได้รู้จักชื่อกันไปแล้วว่าต้นนี้คือพูนทรัพย์ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาแตกหน่อมาแล้วเป็นการดูแลอ่ะไปเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ แตกหน่อแบบนี้หน้าฝนนี้ก็จะต้องให้เขาแตกหน่อแตกกอสิ่งที่ต้องเตรียมมีปุ๋ยละลายช้าสตาร์เกิลจีมูลไส้เดือนใครมีนำมาใช้ไปปลูกกันเลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อออกมาให้เราได้ชื่นชมตัวนี้